อันนี้ใช่ทีมที่จะชนะไหมครับ
เออ
มีใครบ้างเนี่ยมีใครบ้างเนี่ย
นี่เลยอะไรจากนี้พี่ญดานริลญาครับผม ตัวตึงอยู่แล้วแหมไทยส่งปิ่นโตได้ทั้งอำเภอขนาดนั้น
เออ
โอ้โห นี่ครับผม คุณแบมสลาลีครับ นี่เขามาพิฆาตจริงๆ โอ้โห
เออ
แค่เขายืนนิ่งๆเขาก็
เขาก็อะไรเขาก็เออ
ที่
เออ
ครับผมพี่จูเนียร์กาชบัณฑิตครับผม
กาชประเด็นเป็นไง
กาชบัณฑิตครับรูปร่างหุ่นหน้าตาครับสูงล่ำบึกขนาดนี้แล้ว
เออ
นี่คือกำลังของทีมนี้เลย
ใช่
นี่ครับผมพี่ปออรรณพครับ
เออ
ฉายาเอวมหาเทพ
เออ
ขนาดกระโดดยังควงเอวกลางอากาศได้เลยพี่ปอขอโทษครับ
เขาได้ถ่ายทอดวิชามาให้ไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับผมไม่มีนี่พี่เกี๊ยก
วัธิกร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 
วันติกรครับผมพี่เคยเห็นเขาแบบ muscle up อะครับอย่างเงี้ย
เออกล้ามกล้ามกล้ามเออเออระวังระวังระวัง
ดึงอย่างนี้โอ้
ของจริงใช่ไหม
เขาของจริงเลยนี่เขาออกกำลังกายทุกวันซิกแพค
ครับ
ปักปักปักเออ
อย่างนี้เลยพี่เคทมาริลินครับผม
เป็นยังไง
นี่ พูดเก่งมากเลยครับผมคนนี้เขาพูดเก่งมากๆเพราะว่า
อันนี้ความโดดเด่นของลูกทีมเรา
ใช่เขามีความโดดเด่นแล้วก็นี่ครับผม
อ่า
พี่ชายผมที่ตึงที่สุดในทีมแล้ว
คือ
พี่ปาล์มครับพี่ปาล์มนะครับผม
อืม
ดูได้จาก character ศรรามที่เขาเอาอยู่หมดแล้วหมดทุก
อ่า
character
สรุปเขาเก่งอะไรอ่ะทีมนี้
ทุกคนเก่ง
เขามีความหลากหลาย
เขามีความหลากหลายทุกคนถนัดในแต่ละด้านของตัวเองพอรวมกันแล้วมันผสมกลมเกลียวมันกลายเป็นทีมที่
เออ เออ เออ
perfect match
เออ
ทุกคนนี่แทบจะเหมือนกับนักกีฬาทีมฟุตบอลที่มีครบทุกตำแหน่ง
เออเหมือนส้มตำปูปลาร้าแซ่บนัว
แต่ดูจาก
โอ้โหที่สุด
หัวหน้าทีมน่าจะเก่งพูดมากกว่า
น่าจะมีประเภทนี้นะคะอ่ะต่อไป ใจพิสุทธิ์ค่ะ